นะครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการเข้าค่ายครั้งนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือเราจะต้องสร้างความเป็นผู้นำให้กับตัวเอง อยู่ข้างหน้าเพื่อจะดึงเพื่อน ที่อยู่ในทีม อยู่ตรงกลาง ทั้งดึงและก็ทั้งดันเพื่อนที่อยู่ข้างหน้า
จงตั้งมั่นอยู่3สิ่ง คือความหวัง ความเชื่อ ความรัก
วันนี้เราจะมีเกมมาให้เล่นนะ
เอาอยากตามพี่คนไหนอ่ะ เอาในนี้อยากตามพี่คนไหนอ่ะเอาเลยอ่ะ
ห้ามสื่อสารใดๆทั้งสิ้น ห้ามพูดนะคะ
ผมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันจะบอกว่าการที่เราจะทำตัวแต่ทำอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องมีตัวกลางในการสื่อสารครับเพราะว่าการที่เราเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นแค่เศษเล็กๆทุกอย่าง มันเหมือนกับเป็นแค่ สิ่งที่มันไม่มีค่าแต่ว่าพอเรารวมกันเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของมันแล้วก็สามารถ จะ สานต่อให้มันสำเร็จไปครับ
เห็นว่าเฮ้ยการทำงานทุกอย่างมันต้องมีธีมนะเขาเลยบอกว่าทุกคนก็ต้องทำตามธีมนะ
เราทำงาน งานดีเสียเพื่อนพี่ว่าไม่ work แต่ถ้าเกิดโอเคงานอาจจะไม่ดีมากรายได้ไม่ได้ตามเป้าหรือว่า อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่เราได้ไปทำไปกับเพื่อนเราไม่เสียเพื่อนเราได้เพื่อนเพิ่มมากขึ้น เนี่ยคือสิ่งที่งานโรงเรียนสอนเราว่า ในสังคมเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว ชิ้นไหนอยู่ไหนไหน
ได้เป็นหน่วยความขึ้นมา ครับผม ก็
สามารถนำใช้สอยอะไรได้บ้าง
นี่เป็นสิ่งต้องปรับปรุง
ได้ครับแต่ถ้าคุณมีกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือของเล่นของคุณนะครับ
เครื่องเล่น DVD ฟรีครับ
มอสเซต้าครับเป็นดาวครับไฟวิศวกรนะครับแต่ดาวดวงนี้เอาไว้ตกแต่งสำหรับ
การที่เอาของกินมาใส่ดีกว่าเพราะว่าของกินเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามาก โรงเรียนเรานี่ออกมาปุ๊บเจอแล้วของกิน
เซตของเรานะครับประกอบด้วย3อย่างด้วยกันนั่นก็คือหูแมวครับกระดิ่งครับแล้วก็ปลอกแขนแห่งความเป็นผู้นำครับ
จับมือกันไว้ครับจับมือกันไว้
BCC เป็นเครื่องชี้ศักดิ์ศรี นิรา จะอยู่ไกล หรือไกลไม่สำคัญ สปิริตเดียวกัน
ไม่ได้รักกันผ่านการรู้จักกันแต่รักกันผ่านการที่เราเชื่อใจกันครับ
ทำให้ผมประทับใจในอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยได้ช่วยเหลือกัน
สิ่งหนึ่งความเชื่อใจ และสังเกตนะคะครูทุกคน อยู่เคียงข้างนักเรียนเสมอรุ่นพี่ทุกคนอยู่เคียงข้างเพื่อนอยู่เคียงข้าง
ร่วมใจกันแก้ปัญหานะครับ ขอบคุณมากครับ
ผู้นำ ผู้นำ ผู้นำ